หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรักความสัมพันธ์แล้วคุณต้องอยู่ในสถานะของความวิตกกังวล เครียด สับสน พยายามจะอ่านสถานการณ์ต่างๆตลอดเวลา จนทำให้คุณเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเอง ใครอยากจะหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณจะตื่นรู้ในสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่แน่นอนครับ ผมเจอเยอะมากๆเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆมาตั้งกระทู้ถามในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยว่าผู้ชายทำแบบนี้มันหมายความว่าอะไร การที่ผู้ชายมาสะกิดเราเขากำลังสื่อถึงอะไรกำลังแปลความหมายว่าอะไร ผมมั่นใจว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นมาก่อน แล้วก็ผมเจอเพื่อนๆหลายคนก็คงตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เยอะมากๆนะครับ ความเป็นมนุษย์เราเนี่ยสมองจะมีหน้าที่หนึ่งคือการปรุงแต่ง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เวลาเรามีตาที่เราไปเห็นรูป หูที่ได้ยินเสียง หรือเราไปสัมผัสอะไรบางอย่าง เราจะมีการตีความหมาย ในสถานการณ์ต่างๆ ตามเหตุตามปัจจัย นี่คือความเป็นธรรมชาติของ ความเป็นมนุษย์ เวลาที่เรามีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาเริ่มแสดงอาการที่เราไม่สามารถอ่านค่าได้ ยกตัวอย่างเช่น แฟนเราไม่ค่อยโทรหาเราเลย เป็นเพราะเขาไปทำอะไรอยู่ หรือว่าเขากำลังไปมีคนอื่นหรือเปล่านะ ใครมี ความถามแบบนี้ในหัวบ้าง เช่นแบบแฟนเราเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ไม่มีเซ็กกับเราเลย แปลว่าเขาไม่รักเราแล้วหรือเปล่า เรามักจะใช้สมอง ในการอ่านค่าตีความ หาความหมายต่างๆจากสถานการณ์ที่เราเห็น และเวลาเราใช้สมองในการอ่านค่าตีความหมาย เรามักจะใช้จากประสบการณ์เก่าๆในอดีตที่เราเคยเจอมาครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเคยมีความสัมพันธ์แย่ๆ หรือเคยไปดูหนังฟังเพลง ดูซีรีส์ ดูละครเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มีเข้าข่ายเค้าโครงว่า แฟนของเรากำลังทำแบบนั้นอยู่ คุณจะตีค่าตีความหมายตามสิ่งที่คุณเชื่อ คุณคิด คุณได้ยิน คุณเคยสัมผัสมา ถ้าเกิดว่าแฟนคุณ ไม่ค่อยโทรหาคุณ คุณเคยไปดูหนังเรื่องนึงมาว่าการที่แฟนคนหนึ่งไม่โทรหาเนี่ยแปลว่าเขากำลังมีกิ๊กอยู่ คุณก็จะกลายเป็นผู้ตัดสินคนอื่นโดยปริยายครับ เวลาที่เรารับฟังข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ เช่น แฟนไม่โทรหาแปลว่านอกใจ แฟนไม่โทรหาแปลว่าเจ้าชู้ มีเพื่อนคนนึงเคยอกหักแล้วเขามาเล่าให้เราฟัง เราอะไปเก็บข้อมูลตรงนี้แล้วเอามาใช้กับแฟนเราโดยไม่รู้ตัว หรือความสัมพันธ์ที่เรากำลังคบหาโดยไม่รู้ตัว กลายเป็นว่าเราอะตัดสินจากสิ่งที่เราได้ยินได้เห็นเคยสัมผัสมากับแฟนของเราคนใหม่หรือว่าคนที่เรากำลังสร้างความสัมพันธ์อยู่โดยไม่รู้ตัว ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราตัดสินต่อสิ่งต่างๆ เวลาที่เราอ่านค่าความหมายให้ความหมายต่อสิ่งต่างๆ สิ่งแรกที่มันจะเกิดขึ้นคือมันมีโอกาสสูงมากที่มันจะไปเป็นจริงตามที่คุณคิด ตามที่คุณตัดสิน การที่ตามที่คุณให้ความหมายไว้ เพราะเวลาคุณตัดสินสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นการที่คุณกำลังบอกกับจิตใต้สำนึกว่าฉันกำลังเจอสิ่งนี้ อีกแล้วนะมันเป็นการโปรแกรมเพิ่มเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณว่าฉันไม่มีคนโทรหาแปลว่าฉันกำลังโดนนอกใจแฟนฉันไม่โทรหาแปลว่าฉันกำลังโดนนอกใจแฟนฉันไม่โทรหาแฟนฉันกำลังเจ้าชู้คุณกำลังใส่ข้อมูลลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณโดยไม่รู้ตัวและเวลาที่คุณตัดสินสิ่งต่างๆผ่านข้อมูลเก่าในอดีต ทั้งที่แฟนของคุณในปัจจุบันหรือคนที่คุณกำลังคบอยู่เขาอาจจะทำงานอยู่ก็ได้เขาอาจจะไปทำอะไรที่ยุ่งๆอยู่ก็ได้เขาอาจจะมีเหตุฉุกเฉินก็ได้แต่เวลาที่เราตัดสินสิ่งต่างๆผ่านโลกอดีตของคุณผ่านความเชื่อเก่าผ่านอดีตข้อมูลเก่าทั้งหมดที่คุณสะสมมากลายเป็นว่าคุณไปป้ายแปะความคิดลบๆความเชื่อลบๆนิสัยลบๆพลังงานลบๆใส่แฟนของคุณโดยไม่รู้ตัว แล้วแฟนคุณเขาไม่ได้เป็นแบบที่คุณกำลังคิดอยู่ ความน่ากลัวมันอยู่ตรงที่จิตใต้สำนึกของคุณมันจะเชื่อว่ามันเป็นจริง และเวลามันเชื่ออย่างเข้มข้นมากพอมันจะค่อยๆสะสมข้อมูลเนี้ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นว่าแฟนฉันกำลังจะนอกใจการที่เขาไม่โทรหาแปลว่าเขานอกใจแปลว่าเขาไม่โทรหาแปลว่าเขากำลังไปหาใครสักคนหนึ่งอยู่ ทั้งที่แฟนคุณเนี่ยเขากำลังทำงานเขาอาจจะตั้งหน้าตั้งตาหาเงินเลี้ยงชีพคุณอยู่แต่คุณตัดสินผ่านโลกอดีตของคุณและไปป้ายแปะใส่เขามันจะเป็นแรงต้านครับที่จะสร้างแรงต้านแรงสั่นสะเทือนในการแบบผลักไสแฟนของคุณออกไปโดยไม่รู้ตัว คุณนั่นแหละจะเป็นคนที่ตัดขาดความสัมพันธ์การเชื่อมโยงระหว่างคุณและเขาโดยไม่รู้ตัวเพราะคุณใช้สมองในการทำงานในการ connect กับคนอื่น แต่วิธีการ connect ความสัมพันธ์เนี่ยมัน connect ผ่านสายใยของจิตใจผ่านจักระที่4ที่เราส่งแผ่ออกไปหาคนอื่นในการ connect ในการรู้สึกถึงคนอื่น แล้วคุณไม่วางใจในความสัมพันธ์เวลาคุณไม่วางใจในความสัมพันธ์คุณก็ยิ่งระแวงในความสัมพันธ์ และเวลาคุณระแวงในความสัมพันธ์มันก็จะยิ่งสะสมข้อมูลเชิงลบลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆหน้าที่สำคัญของจิตใต้สำนึกคือเขาจะยิ่งสร้างสิ่งที่คุณเชื่อสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณให้ข้อมูลสิ่งที่คุณรู้สึก ให้มันเกิดขึ้นจริงในอนาคตจากเดิมแฟนของคุณคนที่คุณกำลังคบหาเขากำลังดีเขากำลังโอเคกับคุณมากๆและเขาก็บริสุทธิ์ใจกับคุณมากๆแต่คุณมองเขาด้วยสายตาของความเขาเป็นคนเจ้าชู้แน่เลยเพราะเขาไม่โทรหา เขากำลังมีกิ๊กแน่เลยเขาไม่สนใจฉันเลย คุณกำลังผลักไสคลื่นความถี่ออกไปคุณกำลังตัดขาดความสายใยของเขาในขณะที่เขาพยายามจะจีบคุณพยายามจะเข้าหาคุณพยายามจะเอาอกเอาใจพยายามจะพิสูจน์กับคุณแต่คุณก็ผลักไสนิสัยแบบนี้ออกไปเรื่อยๆสร้างนิสัยแบบนี้ออกไปเรื่อยๆ แทนที่คุณจะปล่อยวางความระแวงความระมัดระวังที่คุณกำลังกลัวอยู่และเปิดใจรับว่าเขาก็กำลังพิสูจน์ให้เห็นนะว่าเขายังรักคุณอยู่เขากำลังสนใจคุณอยู่แต่คุณจะปิดกั้นทันทีครับเพราะคุณตัดสินไปแล้วว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น คุณตัดสินไปแล้วว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้โทรหา ความอัปยศอดสูในเรื่องของความสัมพันธ์ ตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบผมเจอเยอะมากๆ ทั้งกับตัวเองและกับคนอื่นๆที่มา coaching กับผมที่มาขอคำปรึกษาจากผม ว่าทำไมหนูถึงมีแต่คนทิ้งหนู ทั้งๆที่หนูก็ดีกับเขามากๆ แต่ทำไมถึงมีแต่คนทิ้งหนู เพราะเขามีความเชื่อลึกๆว่าแฟนของเขากำลังจะทิ้งเขาไปตลอดเวลา และเขาก็พยายามจะระแวดระวัง พยายามจะควบคุมแฟนตลอดเวลา ในขณะที่ตัวแฟนคนใหม่ของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ดีมาก เขาเป็นคนที่โอเคมากๆ แต่เขาดันมีนิสัยบางอย่าง เช่น เขาไม่ชอบโทรศัพท์หา แต่เขาชอบเจอกันอยู่ต่อหน้า แต่ความเป็นคุณอ่ะมันตัดสินไปแล้วอ่ะว่า เขากำลัง นอกใจแน่ๆเลย คุณก็เริ่มทำไงครับ ถ้าคุณเชื่อแบบนี้ คุณจะเริ่มสร้างกลไกการป้องกันตัวเองขึ้นมาทันที ในการที่จะผลักไสเขาระแวดระวังเขา เขาจะพิสูจน์อะไรกับคุณ เขาจะให้ดีแค่ไหน เขาจะทำดีกับคุณแค่ไหน เขาจะไม่มีวัน ทัชใจคุณได้อีกต่อไป เพราะคุณตัดสินเขาไปแล้วว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ เขากำลังไปมีคนอื่น เขากำลังนอกใจฉันแน่ๆ คุณตัดขาดความสายใย ความมั่นใจ ความเชื่อใจจากแฟนของคุณโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณใช้เพียงแค่การใช้สมองตีค่าอ่านค่าหาความหมายตลอดเวลา นี่คือยกตัวอย่าง นี่คือเคสตัวอย่างที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รู้ว่า เวลาคุณใช้สมองในการแก้ปัญหาความสัมพันธ์น่ะแม่งไม่ work เลย ผมอยากให้คุณตื่นรู้เรื่องนี้มากนะครับ เวลาผมตื่นรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย มันทำให้ผมเลิกอ่านค่าหาความหมาย ได้เยอะมากๆ ลดการปรุงแต่ง ลดการตีค่า ลดการอ่านความหมายต่างๆ จากคนรักของเราลงไปเยอะมากๆ มันเสียเวลามากๆครับ ผม เคยดู ใน YouTube ตามคอนเทนต์ต่างๆ ที่แชร์เกี่ยวกับประสบการณ์ของความรักเนี่ย แล้วก็จะมีคนหลายๆคนที่เข้าไป อยู่ในเนื้อหาแบบนั้นเนี่ย เขาก็จะพยายามให้คำแนะนำกับคุณว่า เช่น แฟนเป็นแบบนี้ เขากำลังหมายความว่าแบบนี้นะ แบบนี้แปลว่าควรจะเลิกไปเลย เพราะเขากำลังเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ แฟนไม่ทำอะไรด้วย ไม่มีอะไรกับคุณแล้ว แปลว่าเขากำลังหมดรักคุณแล้ว มันคือการอ่านค่าจากประสบการณ์ของแต่ละคนเท่านั้นเอง ผมอยากจะให้คุณที่เข้ามาดูช่องผมได้ตื่นรู้เรื่องนี้มากๆ เวลาคุณขอคำแนะนำจากใครก็แล้วแต่ เวลาคุณอยากให้เพื่อนๆแชร์คำแนะนำหรือขอคำแนะนำอะไรจากใครเกี่ยวกับความสัมพันธ์ จงระมัดระวังดีๆนะครับ แม้กระทั่งความสัมพันธ์ แม้กระทั่งช่องของผมเอง คุณก็ต้องระมัดระวัง ว่าคุณกำลังสร้างความเชื่ออะไรอยู่ หลายๆครั้งเนี่ยเวลาผมแชร์ข้อมูลที่เป็นคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยผมแชร์ผ่านแกนกลางหรือว่าแก่นของความสัมพันธ์ และคุณต้องไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของคุณเอาเอง เพื่อเข้าใจความหมายของคุณเอง แต่บางคอนเทนต์ของผมเองเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบให้คำแนะนำตรงๆเหมือนกัน เช่นเป็น how to เหมือนกัน ผ่านประสบการณ์ของผมเหมือนกัน ซึ่งเวลาผมแนะนำแบบนั้น ผมจะกำกับไว้เสมอว่ามันอาจจะไม่ได้ work สำหรับคุณนะ มันอาจจะ work สำหรับคนบางคน เพราะว่าความคุ้นชินจริตจก้านนิสัย อุปนิสัยต่างคนแต่ของแต่ละคนมันแตกต่างกัน แต่เวลาที่ผมแชร์เรื่องของแก่นกลางของเนื้อหาของความสัมพันธ์ คุณสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่อง คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับความเป็นของคุณได้ สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่าเวลาที่คุณไปขอคำแนะนำขอวิธีการจากเพื่อน จากกูรู ความรักจากอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งจากผม คุณจะต้องมั่นใจดีๆนะครับว่า วิธีการที่ผมพูดไป หรือวิธีการที่เพื่อนๆบอกกูรูบอก มันเหมาะสมกับตัวคุณในบริบทนั้นๆจริงๆ เพราะเวลาเราใช้อ่านค่า อ่านความหมาย อ่านตีความ เรามักจะใช้ข้อมูลเก่าในอดีตของเรา มาตัดสินสถานการณ์ในปัจจุบัน เวลาคุณขอคำแนะนำจากคนอื่น ให้เขาช่วยอ่านค่าวิเคราะห์ให้หน่อยว่าแฟนเราไม่โทรหาเราเลย มันแปลว่าอะไรคะ แล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่า อ๋อ เขากำลังนอกใจ เนี่ยแฟนเก่าของผมเนี่ยเขาก็เงียบๆแบบนี้แหละ แล้วเขาก็หายไปมีคนอื่นเลย อะไรแบบเนี้ย คุณจะได้รับข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลขยะเยอะมากๆ คำว่าขยะของผมไม่ได้หมายถึงว่าไปด่าเขานะ แต่ผมกำลังจะบอกว่ามันกำลัง toxic ในความสัมพันธ์กับคุณเองและกับคนรักของคุณโดยไม่รู้ตัว เวลาที่คุณไม่มีสติในการกลั่นกรอง ว่าควรจะเชื่ออะไรควรจะฟังอะไร การอ่านค่าการตีความหมายอ่านสถานการณ์ต่างๆว่าแฟนเราเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันพัฒนาขึ้นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง มันจะทำให้คุณหลงอยู่ในโลกของความคิดที่มันฟุ้งซ่านความกลัวความกังวลความวิตกมากขึ้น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  และทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงแย่ลงแย่ลงตามลำดับ แต่ถ้าคุณคิดเป็นกุศลก็ดีไปคิดบวกก็ดีไปคิดว่าโอเคแฟนเขาคงเหนื่อยก็ดีไป เพราะโลกภายในของคุณจะเป็นตัวสะท้อนครับว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณเชื่อแล้วคุณตัดสินไปแล้วว่าแฟนคุณเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนนิสัยไม่เอาไหนเป็นคนไม่โอเคคุณตัดสินไปแล้วอ่ะคุณปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะพัฒนาตัวยังไงเขาจะทำดีกับคุณแค่ไหนเขาจะให้ความรักกับคุณแค่ไหนมันจะไม่มีทางไปทัชใจคุณได้อีกแล้วเพราะคุณตัดสินทุกอย่างไปหมดแล้ว การตัดสินเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับมันคืออัตตาที่ป้องกันตัวเองโดยไม่รู้ตัว ทำไมเราต้องปกป้องตัวเอง เพราะว่าเราเจ็บปวด เพราะว่าเรากลัวเพราะเรากังวล เราจึงต้องสร้างเหตุและผลที่รู้สึกโอเค ในสถานการณ์นั้นๆเวลาคุณอ่านค่าหาความหมายสถานการณ์ต่างๆคุณคิดว่าคุณกำลังคุมเกมได้อยู่ คุณคิดว่าคุณรู้ทัน คุณคิดว่าคุณสามารถป้องกันได้การที่คุณรู้ว่าแฟนเราเนี่ยกำลังจะไปนอกใจแล้วคิดว่าคุณรู้ทันแล้วคุณจะเจ็บน้อยลง ความจริงก็คือคุณก็ยังเจ็บเท่าเดิมครับ คุณไม่ได้เจ็บไปมากกว่าเดิมหรอกยิ่งคุณตัดสินหาความหมายอ่านค่าต่างๆด้วยความคิดลบๆของคุณยิ่งสร้างแรงต้านให้ทุกอย่างลบลงแล้วก็แย่ลงไปมากกว่าเดิม อาจจะมีเพื่อนๆถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้เราไม่ต้อง รู้รับรู้อะไรเลยเหรอมันจะไม่ทำให้เราโดนหลอกเหรอ ก็ถ้าเขาจะหลอกยังไงก็ต้องหลอกอยู่แล้วครับต่อให้คุณจะรู้ต่อให้คุณจะมีสถานการณ์อ่านค่าออกอ่านค่าแม่นยำไปดูดวงไปดูหมอดูอะไรก็แล้วแต่แล้วหมอดูทักว่าคุณกำลังจะนอกใจนะถูกนอกใจนะ ถ้าเขาจะเลิกกับคุณน่ะเขาก็เลิกอยู่แล้ว ต่อให้คุณจะรู้ไม่รู้เขาก็เลิกอยู่แล้ว ถูกไหม แต่ยิ่งคุณระแวงมากเท่าไหร่ยิ่งคุณกังวลมากเท่าไหร่ยิ่งคุณอ่านค่ายิ่งคุณตัดสินต่อสถานการณ์ต่างๆมากเท่าไหร่คุณยิ่งสร้างเหตุปัจจัยในการกระตุ้นให้มันเลิกกันมากขึ้นเท่านั้น นี่คือความน่ากลัวที่หลายๆคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ คิดว่าผมบอกว่าคุณแค่อยู่ในโลกเพ้อฝันมโนอยู่กับตัวเองมีความสุขกับตัวเองและคิดว่าทุกอย่างจะมาอย่างนั้นเหรอถ้าคุณเข้าใจเรื่องกลไกการทำงานของพลังงานและในโลกของสนามพลังงานควอนตัม คุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อต่อให้คุณรู้ความหมายอ่านค่าได้ตรงได้แม่นยำว่าสถานการณ์แบบนี้แฟนกำลังเป็นอะไรสถานการณ์แบบนี้ฉันต้องแก้เกมยังไงต่อให้คุณมีความรู้ความสามารถวิธีการในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าสภาวะใจของคุณมันอยู่ในความกลัวความวิตกความกังวล มันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขครับ คุณรู้ไปก็เพื่อให้คุณเครียดมากกว่าเดิมคุณรู้ไปก็เพื่อให้หาทางป้องกันตัวเองมากกว่าเดิม และอีกกลไกป้องกันตัวเองนี่แหละตัวแสบเลยมันจะทำให้คุณมีปัญหาในความสัมพันธ์มากขึ้นมากขึ้นไม่จบไม่สิ้นครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆมากๆสำหรับใครที่อยากจะไปตั้งคำถามตั้งกระทู้อ่านค่าต่างๆว่าแบบนี้แปลว่าอะไร แฟนเราทำแบบนี้แปลว่าหมายถึงอะไร คุณไม่กลับมาคอนเนคกับตัวเองเลยครับ คุณวุ่นวายอยู่กับความสัมพันธ์คุณวุ่นวายอยู่กับ แฟนของคุณกับคนที่คุณกำลังคบหาอยู่คุณอ่านค่าทุกอย่าง ผ่านประสบการณ์คิดวิเคราะห์นึกถึงแต่ คนรักของคุณต่อแฟนของคุณต่อคนที่คุณกำลังคบหาอยู่คุณเอาพลังงานเอา energy ทั้งหมดไปฝากไว้ไปอ่านค่า อยู่กับสิ่งต่างๆภายนอกไปหมดเลย มันเลยทำให้คุณขาดพลังงานในการคอนเนคกับตัวเองในโลกภายใน แล้วทำให้คุณไม่ firm กับตัวเอง ผมมั่นใจร้อยทั้งร้อยใครที่อ่านค่าอ่านสถานการณ์ต่างๆอ่านวิธีการว่าแบบนี้ควรทำยังไงเจอแฟนแบบนี้ควรรับมือแบบไหนมันทำให้คุณน่ะไม่ firm กับตัวเอง ไม่มั่นใจในความหมายของตัวเองไม่มั่นใจในคุณค่าตัวเองไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองไม่มั่นใจในเส้นทางของตัวเองคุณไม่เคารพและมี self-esteem ที่มากพอกับตัวเอง ไม่หนักแน่นกับตัวเองที่มากพอ มันเลยทำให้คุณต้องพยายามจะไปอ่านค่าสิ่งต่างๆภายนอกตลอดเวลากับคนรักของเรากับสถานการณ์ต่างๆแบบนี้แปลว่าอะไรแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นควรจะรับมือยังไงแก้มือยังไง คุณจะรู้สึกเหนื่อยขึ้นมาทันทีเพราะคุณ ต้องวิ่งไล่ล่าอ่านค่าหาความหมายตลอดเวลาใครที่เข้ามาดูเข้ามาฟังคลิปของผมอยากจะให้คุณดึงพลังงานทั้งหมดที่คุณจะไปอ่านค่าต่างๆเนี่ยกลับมาอ่านตัวเองดีกว่าครับ ดึงกลับมาอ่านตัวเองดีกว่าว่าตอนนี้เราเกิดสภาวะใจเป็นยังไง รู้สึกยังไงกังวลกับอะไรเครียดกับอะไร แล้วหาทางแก้จากความเป็นคุณง่ายกว่าครับ คุณไม่ต้องไปวิ่งเต้น ไล่ล่าหาความหมายจากคนอื่นเลย กลับมาอยู่ที่โลกของตัวเองโลกภายในของตัวเองว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนคุณอยากจะทำอะไรถ้าคุณอยากมีความสัมพันธ์ดีๆ คุณควรเป็นคนแบบไหนตรงนี้สำคัญกว่ามากๆครับ อยากจะเตือนทุกๆคนนะครับให้มีสติแล้วกลับมาอยู่ในโลกของเราครับอยู่ในโลกที่ คุณอยากจะเป็น พอคุณอยู่ในโลกที่คุณอยากจะเป็นมากพอคุณเป็นตัวของคุณเองได้มากพอเดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆเขาจะค่อยๆหลอมรวมให้คุณไปอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะกับความเป็นคุณเองโดยไม่รู้ตัวครับ แฟนที่ไม่ใช่เขาก็จะออกไป แฟนที่เขาไม่โอเคกับความเป็นคุณจริงๆเขาจะค่อยๆดีดตัวออกจากคุณไปแต่ถ้าคุณไปยื้อไปอาลัยอาวรณ์กับความไม่ใช่ต่างๆคุณกำลังทำร้ายตัวของคุณเองโดยไม่รู้ตัว คุณแค่ยืดเวลาในการจะโดนใครสักคนหนึ่งทิ้งแค่นั้นเอง แค่ยื้อไว้และคุณเหนื่อยเสียทรัพยากรเสียเวลาเสีย ศักยภาพของคุณเพราะคุณให้พลังงานทั้งหมดไปอยู่กับ คนที่ไม่ใช่ตลอดเวลา และการที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าคนที่คุณกำลังคบอยู่จะเป็นคนที่ไม่ใช่นะครับบางที มันจะทำให้เขาเนี่ยรักคุณมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำถ้าคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง happy กับตัวเองให้มากมีความสุขกับตัวเองให้มากอ่านค่าอ่านความหมายพัฒนาตัวเองให้มากแฟนของคุณจะรู้สึกรักคุณมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ มากกว่าการที่คุณไปตัดสินเขาไปอ่านค่าหาความหมายตลอดเวลาว่าแบบนี้แปลว่าอะไรแบบนั้นแบบนู้นหมายถึงอะไร คุณเสียเวลามากๆครับพอผมตื่นแล้วก็เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยปัญหาความรักความสัมพันธ์ของผมลดลงไปเยอะมากๆเพราะผมใช้การตัดสินน้อยลงไปเรื่อยๆอยู่กับเขาให้มากขึ้นในปัจจุบันมีความสุขแล้วก็สร้างความสุขในปัจจุบันให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นี่คือเหตุสำคัญต่างหากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันดีขึ้นตามลำดับ ไม่ใช่การอ่านค่าไม่ใช่การหาความหมายไม่ใช่การโฟกัสว่าเขากำลังเป็นอะไรเขาโอเคกับเราไหมเขากำลังสนใจอยู่หรือเปล่าเสียเวลามากๆครับถ้าคุณมาฟังมาดูช่องผม เลิกเถอะครับนิสัยแบบนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่มีนิสัยชอบอ่านค่าหาความหมายหาเหตุการณ์ต่างๆของคนนั้นแบบนี้แปลว่าแฟนนอกใจหรือเปล่าแบบนี้แฟนไม่รักแล้วหรือเปล่าจะทำให้คุณได้ ตื่นรู้แล้วก็มีสติมากขึ้นนะครับ หากเพื่อนๆฟังเนื้อหาในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์แล้วอยากจะลงลึกจริงจังกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์และอยากจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นตอนนี้ผมมีคลาสคลาสหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Golden Love Magnet นะครับเปลี่ยนคุณเป็นแม่เหล็กทองคำดึงดูดความรักที่ใช่เข้ามาในชีวิตคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นคอร์สที่ผมพาคุณออกแบบความสัมพันธ์เฉพาะในแบบของคุณเอง ย้ำนะครับว่าออกแบบความสัมพันธ์ในแบบของคุณเองเท่านั้น คุณจะมีเพียงหนึ่งเดียวหนึ่งรูปแบบหนึ่งเทคนิค สไตล์ของคุณ การเข้าหาการคบหาใคร การสร้างความสัมพันธ์กับใคร มันจะเป็นแบบเฉพาะของคุณเอง ซึ่งในคลาสนี้เนี่ยผมได้รวบรวมประสบการณ์ที่ผมเคยเป็นวิทยากรสอน เรื่องจิตวิทยามาก่อนนะครับ แล้วก็รวมถึงการศึกษาศาสตร์ coaching การปรับพลังงานบำบัดต่างๆ แล้วก็รวมถึงการศึกษาสัจธรรม ธรรมะจิตวิญญาณ spiritual ต่างๆ เอามา ถอด รหัสสำคัญที่จะทำให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วคุณจะรู้สึก firm กับตัวเองได้มากขึ้น รู้สึกรักตัวเองได้อย่างสุดหัวใจมากขึ้น แล้วมันจะเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดของความรักดีๆ ที่ออกแบบมาเฉพาะของคุณเท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะครับว่าความรักที่ใช่คู่ของคุณเนี่ยเราไม่ต้องการดึงดูดทุกคนครับ เราต้องการดึงดูดแค่คนบางคนที่เข้ากับคุณ ถ้าคุณสนใจแล้วก็อยากจะศึกษามันอย่างจริงจัง คอร์สนี้เนี่ยเราเรียนกันทั้งหมด 8 วันเลยนะครับ และเนื้อหาเนี่ยแน่นๆ รับรองว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณแทบจะไม่ต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มอีกแล้ว ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะผมย่อยที่มันมีทั้งสัจธรรม กลไกการทำงานของโลกของควอนตัมในการเนรมิตในการเสก ผมจะพาคุณเปลี่ยนเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักดีๆ ในคลาสนี้นะครับจะพาคุณออกแบบสไตล์ การจีบ การเข้าหา การสร้างความสัมพันธ์ที่มันเป็นรูปแบบเฉพาะของคุณเองเท่านั้น เพราะตัวคุณเป็น uniqueness ไม่สามารถใช้วิธีการแบบ one fit for all ได้ หรือเป็นตำราเล่มนึงแล้วคุณก็เอาไปทำทุกคนลองไปทำดู มันไม่ใช่แบบนั้นครับ มันไม่ work เพราะผมเคยลองมาหมดแล้ว ผมอ่านหนังสือตำราจีบหญิง เข้าหาผู้ชายสร้างความสัมพันธ์ ผมอ่านศึกษามาเยอะมากหลาย ๆ รูปแบบ และผมเห็นว่าบางอย่าง work บางอย่างไม่ work และผมถอดบทเรียนต่างๆ ย่อยออกมาเป็นประสบการณ์ เอามา connect เอามาเชื่อมโยงกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดและความสัมพันธ์ทำให้คุณเข้าใจสัจธรรมในโลกมิติทางพลังงานหรือโลกควอนตัมที่เรากำลังดำรงอาศัยอยู่ คุณจะเริ่มเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักที่ใช่เข้ามาทันทีได้อย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพยายามเลยครับ เราจะเรียนกันออนไลน์ผ่าน Zoom Call นะครับ และเพื่อนๆสามารถดูย้อนหลังได้ เนื้อหาสามารถกลับมาทบทวนได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีโบนัสพิเศษด้วยคือ group coaching หลังจากที่เรียนจบแล้วเจอปัญหาอะไรเราจะมาช่วยกัน มาให้คำปรึกษากัน แล้วก็มา coaching กันด้วยนะครับ นี่ก็คือเป็นโบนัสพิเศษที่ผมแถมให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถ add ขอรายละเอียดต่างๆที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ และเดี๋ยวเราเจอในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
ทำไมตอนเราคบกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยทุกอย่างมันลงตัวมันใช่มันโอเคไปหมดเลย แต่เวลาเราคบไปแล้ว รู้สึกว่าคนที่เราคบอยู่เนี่ยมันไม่ใช่สเปคที่เราต้องการ คลิปนี้เราจะมาไขคำตอบไปด้วยกันครับ